กลับเข้ามาพบกับรายการกันต่อนะครับ เบนจามินแฟรงคลินครับก็ได้คิดค้นเลนส์2ชั้นนะในช่วงทศวรรษที่ 1780 และเป็นที่นิยมอย่างแพร่หลายสำหรับคนสูงอายุที่มีปัญหาทั้งสายตาสั้นและก็สายตายาว สามารถใช้แว่นตาอันเดียวกันได้นะโดยไม่ต้องเปลี่ยนแว่นไปมาอีกต่อไป นะบางคนนี่ตอนเด็กๆสายตาสั้น พอแก่ไปสายตายาว
อืม
นะ ผมก็เคยคิดนะเอ๊ะทำไมสั้นกับยาวมันไม่มาชนกันพอดีก็คือสายตาปกติอะ
มันก็ต้องมีช่วงสายตาปกติอะไรอย่างงี้ป่ะเออก็น่าคิดนะ
ใช่ไหม ก่อน พอมันสั้นแล้วปุ๊บก่อนที่มันจะไปยาวอ่ะมันจะต้องมาที่ปกติก่อนดิ
ค่อยๆอืม
แล้วมันถึงจะไปยาวถูกไหมว่าสั้นแล้วมันไปยาวได้เลยเหรอมันก็งงนะ
อ่า
<coughs> แล้วก็เขาก็ได้พัฒนารูปทรงรูปแบบมาแบบหลายๆแบบนะมีแบบห่วงร้อยเชือก หรือว่าสายคาดศีรษะ
อืม
นะก็ผู้คนก็เชื่อว่าแว่นตาเนี่ยเป็นสิ่งที่ช่วยบ่งบอกฐานะแล้วก็ส่งเสริมบุคลิกภาพให้ดูเป็นคนสำคัญ <coughs> ดูเป็นเด็กเรียน
ดูเด็กเรียนดูเป็นนักวิชาการดูภูมิฐานขึ้นอ่ะ
ดูเนิร์ด ทุกวันนี้ใส่แว่นนี้ไม่ได้บ่งบอกว่า
ไม่ได้เกี่ยวนะฮะ
ไม่เกี่ยวเลย
ทุกวันนี้ไม่เกี่ยวแล้วฮะ
บางทีนี่ถอดแว่นสู้เลยแหละนะบางคนนะ
อ่า ฮะ
นะครับเขาก็เล่าถึงในเรื่องของ แว่นตาแบบเก่านะตั้งแต่คริสตศตวรรษที่18อ่ะนะแว่นตาได้พัฒนาแล้วก็เปลี่ยนรูปทรงให้เหมาะสมกับรสนิยมของแต่ละยุคแต่ละสมัย นะครับเมื่อก่อนนี้ก็จะเป็นยังไงเป็นด้ามจับ
อืม
ใช่ไหมแล้วก็ตาแล้วก็มันแบบมีเลนส์สองอันอ่ะแต่เป็นด้ามเอามือจับอ่ะ
ใช่เป็นด้ามแล้วก็ถือมาส่อง
หรือส่อง
อะไรอ่านข้อความอ่านอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็มาเป็นอะไรมันเป็นเนี่ยมีหูเกี่ย
อืม
วโค้งเลยใช่ปะ แล้วเดี๋ยวนี้เป็นสายเป็นแท่งเสียบธรรมดาละ
อืมใช่
อะไรก็ว่าไปมีคอนแทคเลนส์ละอะไรเงี้ย นะฮะ พักสักครู่แล้วกลับมาติดตามกันในช่วงต่อไปของรายการสักครู่ครับ